สวัสดีทุกคนบริการวิเคราะห์กำลังติดต่อกับคุณ GURU.Markets ขอบคุณมากที่ช่วยเรา ความช่วยเหลือทุกรูปแบบสามารถพบได้ในคำอธิบายของวิดีโอนี้ ผู้ชมที่รักเราขอให้คุณชอบมัน สิ่งที่คุณต้องการมีความจำเป็นอย่างมากสำหรับการพัฒนาโครงการ GURU.Markets เราจะดูตัวชี้วัดพื้นฐานหลักของบริษัท GH Research PLC Ticker GHRS การตรวจสอบจัดทำขึ้นโดยใช้ข้อมูลปัจจุบันณวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ตามการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท GH Research PLC อยู่ในหมวดหมู่ย่อย ไซโค มีองค์กร ยี่สิบเอ็ด องค์กรเข้าร่วมในการวิเคราะห์และนี่เป็นตัวแทนค่อนข้างมาก เราเริ่มต้นด้วยข้อมูลสรุปเกี่ยวกับบริษัท หากจำเป็นคุณสามารถหยุดได้ คุณสามารถดูตัวบ่งชี้ทั้งหมดขององค์กรที่เป็นปัญหาได้อย่างรอบคอบ การเข้าถึงตารางด้วยโครงสร้างทิกเกอร์นั้นฟรีและเปิดกว้าง มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของบริษัท GH Research PLC อยู่ที่ ศูนย์จุดหกหก พันล้านดอลลาร์ และการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ของหมวดหมู่ย่อยคือ สิบหก พันล้านดอลลาร์ GH Research PLC มีส่วนแบ่งร้อยละ สี่จุดหนึ่งสองเก้า และเป็นหนึ่งในบริษัทขนาดเล็กในประเภทย่อย มูลค่าตามงบดุลของบริษัทอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ ด้วยมูลค่าตามงบดุลประเภทย่อยที่ เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ GH Research PLC คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ สามจุดหนึ่งหนึ่ง เมื่อทำการเปรียบเทียบส่วนแบ่งการตลาดและการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลแล้วเราจะเห็นสิ่งต่อไปนี้ ครอบครองส่วนแบ่ง GH Research PLC ในหมวดหมู่ย่อยเมื่อประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดอยู่ที่ร้อยละ สี่จุดหนึ่งสองเก้า มูลค่าตามบัญชีเท่ากับร้อยละ สามจุดหนึ่งหนึ่ง ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าการแลกเปลี่ยนถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การประเมินส่วนแบ่งการตลาดและมูลค่าตามงบดุลขององค์กรในหมวดย่อย ไม่ดี ลบหนึ่งคะแนน บริษัทไม่มีหนี้สิน อันดับระดับหนี้ของบริษัท ดีมาก สองคะแนน อัตราส่วนของมูลค่าตลาดของบริษัทต่อกำไรจะเท่ากับศูนย์ โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ในหมวดย่อยเป็นศูนย์ การประเมินมูลค่าตลาดหุ้นต่ออัตราส่วนกำไรโดยเปรียบเทียบกับบริษัทประเภทย่อย แย่มาก ลบสองคะแนน กำไรในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ลบสามสิบสองล้านดอลลาร์ ไม่ทราบรายได้ในอนาคตในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้า และนี่ก็เป็นผลเสียต่อโอกาสของบริษัทอย่างมาก การประเมินตัวบ่งชี้กำไรที่คาดการไว้ในอนาคตโดยเปรียบเทียบกับในหมวดย่อย ไม่ดี ลบหนึ่งคะแนน อัตราส่วนราคาต่อรายได้ของบริษัทคือ ศูนย์ ค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยคือ สองจุดเจ็ด ซึ่งแย่กว่าในหมวดหมู่ย่อย การประเมินมูลค่าตลาดของบริษัทต่อตัวบ่งชี้รายได้เปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ไม่ดี ลบหนึ่งคะแนน รายได้ในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาคือ ศูนย์ ล้านดอลลาร์ ไม่ทราบรายได้ในอนาคตในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้า ซึ่งเป็นผลเสียต่อโอกาสของบริษัท การประมาณยอดขายในอนาคตที่คาดหวังโดยเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ไม่ดี ลบหนึ่งคะแนน อัตรากำไรขั้นต้นคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยมีค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยลบด้วย สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ สี่จุดเก้า การประเมินความสามารถในการทำกำไรโดยเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ยอมรับได้ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทในแง่ของจำนวนพนักงานในหมวดย่อยคือร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งสามเจ็ด ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดถึง สองพันเก้าร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และสะท้อนถึงความแตกต่างระหว่างมูลค่าตลาดของบริษัท GH Research PLC มีแนวโน้มที่จะตีราคาใหม่ จำนวนทุนทางการตลาดต่อพนักงานบริษัทเท่ากับ สิบสามล้านห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ ในขณะที่หมวดหมู่ย่อยมี สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ สองพันเก้าร้อยสิบเก้าจุดสี่ การประมาณจำนวนเงินทุนต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ทนได้ ศูนย์คะแนน จำนวนกำไรต่อพนักงานบริษัทคือ ศูนย์ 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 ดอลลาร์ โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยลบ แปดพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ แปดพัน ดอลลาร์ การประมาณกำไรต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ทนได้ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน จำนวนรายได้ต่อพนักงานแต่ละคนขององค์กรคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ ตามหมวดหมู่ย่อย หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การประมาณปริมาณการขายต่อพนักงานแต่ละคนเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทประเภทย่อย ทนได้ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน ปริมาณธุรกรรมการขายอยู่ที่ร้อยละ ห้าจุดหนึ่ง โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดย่อยที่ร้อยละ ห้าจุดสี่ นี่คือการประเมินความเสี่ยงของการบีบสั้น ตัวบ่งชี้ อาร์ เอส ไอ สิบสี่ แสดงระดับร้อยละ หกสิบสี่ ของบริษัท GH Research PLC ในขณะที่หมวดหมู่ย่อยระดับนี้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในทางเทคนิคแล้วหลักทรัพย์ประเภทย่อยมีมูลค่าต่ำกว่า GH Research PLC เปรียบเทียบความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นของบริษัท GH Research PLC และการแชร์หมวดหมู่ย่อย เราจะเห็นว่าอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าหุ้นของบริษัท GH Research PLC มีพลวัตร้อยละ สิบหกจุดเก้า เทียบกับการเปลี่ยนแปลงของราคาในหมวดหมู่ย่อยลบ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ได้พูดอะไรชัดเจนแต่เราต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงนี้ด้วย ผลลัพธ์โดยรวมคือ ลบ ห้าจุดห้า จาก สิบ คะแนนผลลัพธ์เฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ ลบ สองจุดเจ็ด คะแนน พูดกว้างๆภายในตลาดสหรัฐทั้งหมดโดยทั่วไป เราเห็นว่าคะแนนเฉลี่ยตลาดหุ้นโดยรวมอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม คะแนน เทียบกับคะแนน ลบ ห้าจุดห้า คะแนนจาก GH Research PLC ไปที่ตารางคำสั่งซื้อที่คุณสามารถใช้ได้ลิงก์ไปยังตารางนั้นอยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ทั้งหมดโดยข้อมูลและระบบการประเมินอ้างอิง GURU.Markets การเข้าถึงตารางคำสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดอยู่ลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ อันเป็นผลมาจากการประเมินมูลค่าหุ้นของบริษัท GH Research PLC GURU.Markets เปิดข้อตกลงด้วยเหตุผล GH Research PLC นี่เป็นหนึ่งในบริษัทที่มีมูลค่าสูงเกินไปที่สุดในประเภทย่อย ควรระลึกไว้ว่าก่อนหน้าวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำสั่งถูกเผยแพร่สัญลักษณ์ของบริษัท เอ็ม เอ็น เอ็ม ดี ระบบข้อมูลการประเมินมูลค่าหุ้น GURU.Markets การตัดสินใจต่อไปนี้เกิดขึ้นกับคำสั่งซื้อนี้ ปิดคำสั่งซื้อ ส่งผลให้มีกำไรร้อยละ เจ็ดจุดสาม ขอขอบคุณทุกท่านที่ชมวิดีโอนี้และใช้งานระบบช่วยเหลือจาก GURU.Markets คุณคือผู้ชมที่ดีที่สุดอย่างแท้จริง